บแมงกะบี้ก็จะลุยด้วยนะครับ
ไม่เวียงไหม
ไปครับทุกคน โอ้โหเดือดเผ็ดมาก
ข้าวเหนียวเหนียวนะนี่
อืม
เหนียวมาก
เอาเหนียวเหนียว
ถ้าอุ่นสามวันละ
อ๋อโอเค
นึ่งไว้สามวันแล้วก็ผมเปียกไปแล้ว
อืม โอ้
เหนียว
เดี๋ยวข้าวเหนียวมันมันต้องกล้ามครับ
มันทำไมลูก มะละกอลูกนี้เหนียวอ่ะ
อืม
ลูกมันเวียงกำกรอบเลย
มา
ต้นเดียวกันทำไมไม่เหมือนกัน
ทำนี้เพื่อ เอฟ ซี นะครับ ใหญ่แค่นั้น
ทำเพื่อ เอฟ ซี เผื่อเผื่อ เอฟ ซี
นี่ครับ
เผื่อพี่เผื่อน้องตรงนี้
แซ่บครับขนาดเครื่องไม่ค่อยครบนะ
พี่ เม็ดกระถิน
อืมมันเสียนี่ ยอด ตามด้วยกระถินอ่อนนะครับ กระถินฟรีครับไม่ต้องเสียตังค์ซื้อครับ
กินริมรั้วค่ะ
อืม
เห็นยอดกระถินอย่างนี้พี่
อืม
แม่อยากกินหอยนางรม
อะไรนะ
หอยนางรม
ต้องจะหาจากไหนอะตลาด
มี
หรอ
เนี่ยโรบินสันเนี่ย ใกล้ๆเราโรบินสัน
อ๋อ มันเข้ากันเหรอครับผมเห็นเขากินกันอร่อยเลย
ในเมือง ยอดกระถินกับหอยนางรม
อืม นี่ขอน้ำหน่อยครับคนไหน อืม เอาทุกคนครับมากินส้มตำด้วยกันครับผม
เปรี้ยว ตอนแรกว่ามันเปรี้ยวมันไม่เปรี้ยว
พริกพอดีอยู่นะไม่เวียง
พอดีไหม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยปรับไอ้เรื่องปลาร้าใหม่
คือปลาร้าแกงอะนะ
แล้วก็ เอ่อมะกอกป่า
มะกอก
ได้นะมันจะหอม
ต้องใส่เครื่องคือตลอดแต่ตอนย้ายมาต้องกรองเขาออก
อืม
เอาออกแล้วลืมเอาขึ้น แต่นี่มันก็เน่าแล้วมันไม่ได้อยู่ในตู้เย็น สิบสองวันแล้วที่มามันเน่าแล้ว
โอ้โหแซ่บมากเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมีอะไรเสริมเนาะอย่างเช่นปลาปิ้งบ้างหรือไก่ย่างบ้างหรืออะไรต่างๆที่สามารถ เอามากินด้วยกันได้
ลูกนี้เหนียวแต่เหนียวก็เหนียวมันไม่ใช่เหนียวแบบเหนียวแบบอร่อยอยู่
นะครับ อืมครับผม
ถ้าเครื่องเราครบมันก็จะอร่อยมาก มีปูดองมีมะกอก มีปลาร้าส้มตำ
อืม
ข้าวเหนียวสมชื่อนะคะท่านผู้ชม เหนียวมากๆ อุ่นสามรอบแล้ว
พอดีแมงกะบี้เพิ่งจะมาพักเป็นวันแรกนะ ถ้ามานับเมื่อคืนมาเพิ่งมาถึงนะ คืนนี้วันนี้เป็นวันแรกที่เต็มเต็มวัน
นี่ ตอนนี้ลุกขึ้นระวังนะ
นั่นเหรออ๋อไม่เป็นไร
อืม กลัวลืม
ไม่โดน
กลัวลืมตัวลุกขึ้นด้วย
ครับ
เมื่อวานแม่เวียงมาทำความสะอาดยัง
เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ
โดน
เดี๋ยวผมจะติดรถปังปอนไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปที่นครพนมเนาะ โอเค เดี๋ยวไปที่นครพนมนะครับ
ไปเขตนครพนม
นาว่าใช่ไหม
ยังไม่ถึงนะว่าแต่เขตเขตเหมือนกันหมด
โอเค ครับ
เราไปจากนี่ไปถึงบ้านบ้านปังปอนอ่ะก็แม่ปังปอนอ่ะยี่สิบโล
อืม
แล้วถ้าเข้าไปถึงนาว่าก็อีกเจ็ดกิโล
อืม นะครับทุกคนแซ่บหลายนะครับ
อืม
เดี๋ยวถ้าอยู่รวมตัวกันสองคู่ครบนะสนุกกว่านี้อีกนะครับอืม
รอติดตามนะคะ
เราติดตามติดตาม
เดี๋ยวฟัง ตัวเองทำเปรี้ยว
อืม
แล้ว มีปูด้วยเนาะโอ้
เมื่อคืนหลับสบายเลยครับเพราะฝนตกไม่ใช่อะไร โอ้โห
แม่เวียงก็หลับสบายฝนตก
แล้วผมเดินทางมาก็เหนื่อยด้วยนะครับ ติดอยู่ในเขานานมากกว่าจะหลุดออกมา เออแต่ว่าผมผมผมถ่ายวิวมานะยังไม่ลง ถ่ายวิวที่ผมขับรถมาสวยดี
อ๋อ อยู่ข้างทาง
อืม
ได้ถ่ายแยกพระตำหนักไหมน่ะ แยกซ้ายพระตำ
ไม่ครับ ผมถ่ายแค่ช่วงที่มัน
อืม
ภูพานนั่นแหละแต่ไม่รู้ช่วงไหน
ลงจากน้ำตกคำหอมลงจากปิ้งงูมานิดนึงอ่ะ
ไอ้ตรงนั้นไม่ถ่ายแล้วเพราะผมเลี้ยวยากมากเลย
ใช่จะทางแยกเข้าพระตำหนักภูพาน
ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว ครับมันมีรถเยอะ
ใช่ ปิ้งงู
เดี๋ยววันหน้านะครับจะให้แม่เวียงทำหมกปลานะครับ อ่า ปลาตัวเล็กๆอะเนาะ
ปลาอะไรก็ได้หมกได้
แล้วก็ โอเค
ปลาตัวเล็กๆหมกห่อใบตอง
ใช่เดี๋ยวห่อใบตองหอมๆอ่ะนะ
แล้วไปปิ้งไฟ
ได้ครับ
ไม่เผ็ด
อืม
กินแล้วนะแม่เวียง กินไม่ได้เยอะนะ
ครับ นั่งคุยกับ
แม่
เอฟ ซี ก่อน
แม่เวียงถึงถามวี่ว่าจะกินหมดเด้อหมดเด้อ
อ๋อ สุดยอดทุกคน วันนี้มีอย่างเดียวก่อนนะนะครับ
วันนี้เราทำของที่มี
ใช่
ของที่มีไว้ แบบทำแบบฉุกละหุกก่อน
ยังดีครับ ยังได้กินนะครับ
ยังดีว่ามีต้นมาก่อนแหละ
ครับผม มีกระเดาไว้
อร่อยนะยอดกระเดา
ครับ อันนี้ผมเก็บเป็นข้างหน้านะเก็บมีรอยคนเก็บด้วย
ไม่เวียงแหละเก็บ
เอาเหรอ ไม่ <laughs> มีใครกินเลยเหรอ แถวนี้หรือว่า
ไม่รู้อ๋อก็เราก็ไม่รู้ว่าใครมาเก็บมั่ง
เนาะ ครับ
แต่แม่เวียงก็เดินไปเก็บ
ยิ่งเด็ดยิ่งแก่
ได้
ถ้าไม่เด็ดเลยมันแก่ พอมันแก่เป็นลูกมันจะขมๆนะ
ได้
ไม่กลมๆอ่ะออกเอาเริ่มขม
ต้องให้มันอ่อนๆ
ครับ
อ่อนๆมันจะได้คม
อืม แม่เวียงมาอยู่ที่นี่เท่าไหร่สิบสองวัน
สิบสองวัน
มาอยู่ที่นี่สิบสองวันเองนะครับ แล้วผมก็เพิ่งมา
วันแรก
<laughs> เออ ผมก็คิดว่ามาอยู่นานแล้วนะ
ที่มานอนกัน
อืม ไล่เรียงกัน ห่างกันแค่สิบสองวัน
อืม
เดี๋ยวคอยดูคู่แม่หญิงนะครับ จะมาวันไหนนะครับ เดี๋ยวรอโทรคุยกันนะครับ พอดีทำอาหารเป็นเหมือนกัน อืม
ย้ายมาจากอากาศวันที่สามเมษา
อืม
ก็มาอยู่บ้านพ่อแม่ปังปอน
อ่าอยู่บ้านก่อน
วันที่ ที่ แปดหรือวันที่เก้านี่แหละย้ายมานี่
แล้ว แล้วแม่เวียงทำไงมาไงได้ ได้มาทำงานอยู่ที่นี่มาก่อนรู้จักเฒ่าแก่คนนี้ได้ไง
รู้จักเขารู้จักก็เครือญาติกันรู้จักหมด
อืม อ๋อเป็นญาติกันเหรอครับ
เท่าแก่แต่เท่าแก่บางปอนย้ายสามสี่ที่นี่มีแต่เครือญาติก็หมดเลย
อ๋อ อ๋อเคยญาติกัน
เครือญาติกันร้านยาง
อืม
ทำยางเขาก็ทำด้วยกันญาติญาติกัน
ครับ
ก็คนนี้ก็ไป ทาบทามบางปอนไว้ตั้งแต่นานแล้วล่ะตั้งแต่อยู่อากาศแล้วล่ะว่า ตอนที่บางปอนจะไปอยู่อากาศครั้งแรกนะเท่าแก่เขามาขอว่า
อืมอืม
ให้ไปช่วยสอน
อ๋อ ครับ
อ่าไปช่วยสอนในเด็กเด็กที่ที่ร้านหน่อย
อืม
ถ้าเป็นแล้วจะไปอยู่ที่อื่นก็ไม่ว่าขอให้ไปอยู่กับเขาสอนก่อนเงี้ย
อืม ครับ
พอดีก็ไปอยู่นั้นเจ็ดเดือน
เออ ไปอยู่กับเฒ่าแก่ที่อากาศเนาะ
ที่อากาศนะเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนถือว่านานอยู่นะ
เออตอนนั้นหกเดือนคนนี้อ่ะคนที่อยู่ตอนนี้ก็ไปพูดไว้แล้ว จะมาขอบางปอนไปอยู่ด้วยนะเขาก็หลานเขาไง
อืม
ที่อยู่อากาศก็เป็นหลานหลานร้านนี้ ว่าขอให้บางปอนไปทำที่นู่นนะเพราะว่าอาน่ะอาก็จะเปิดไอ้ ศูนย์ถ่วงล้อเหมือนกัน
ครับ
แต่แรกเขายังไม่มีคือลูกค้า ลูกค้าแนะนำว่าทำไมไม่ทำศูนย์ถ่วงล้อด้วยล่ะทำไมไม่ทำช่วงล่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเออ ก็บางปอนก็ไปอยู่นู่นก็พอจะสอนเด็กๆเป็นแล้วล่ะ
อืม
รุ่นน้องเป็นแล้วล่ะ ก็เลยเออเขาก็เลยไปขอมานั่นแหละ ก็เลยมาอยู่นี่ อยู่ที่นี่ก็ดีหน่อยเพราะเท่าแก่ก็เช่าบ้านให้อยู่ อยู่ที่อากาศเช่าเองอ่ะ
สะดวกนะ เพราะว่ามันอยู่ในเมืองมันสะดวกหมดเลย
ใช่
เมื่อกี้ผมไปอบผ้ามานะ
ที่ถ่ายทำน่ะเยอะแยะเลยพี่เข้าไปในเมืองเข้าไปสระทองทองสระสุดคูสุด
ใช่ครับ
แล้วก็วัดพระราชเชิงชุมเข้าไปในเมืองนั่นน่ะ
อืม
สิบ สิบสามโลจากนี้ไป
ครับ เอ๊ะแต่ว่าก่อนที่ผมจะมาถึงตรงเนี้ย
เข้าไปตัวเมืองเลย
ตรงนี้มีวัดอยู่ไม่รู้วัดอะไร วัดสวยอยู่นะ ตรงเนี้ย คือไม่
ตรงนี้หรือทางนี้ บี้มาทางไหน
อ๋อ ทางนี้ดิ
บี้มาทางนี้เหรอ
หึ ไม่ใช่ทางนู้นทางนู้นลืมไปทางนู้น
อืมทางนู้นก็วัดตรงข้าม
เราลืมไปว่าเราเรายูเทิร์นมา
เออ
อ่าโอเคทางนู้น
ก็วัดตรงข้ามร้านปังปอนทำงานนั่นแหละก็วัดนั่นแหละ แล้ววัดพระสายญาติ
ใช่ใช่วัดอะไรไหมวัดสายญาติใช่ไหม
อ่า ก็นั่นแหละ
อ๋อ
ที่ไม่เวียงไปไหว้พระกับปังปอนนั่นแหละถ่ายลงคลิปอยู่
ก็ว่าเอ๊ะผมขี่ผ่านมาเอ๊ะวัดนี้สวยฮะดูคืนนะ
หรืออ่าหรือวัดพระนอนก็เขาเรียกวัดพระนอนก็ได้
อ๋อโอเค
คนเรียกติดปากก็คือวัดพระนอนแหละ
สายญาติเหรอ
วัดพระนอนค่ะชื่อชื่อแล้วชื่อจริงเขาก็วัดพระพุทธไสยาสน์
อืม
ตรงข้ามร้านที่ปังปอนทำงานเลย ไปนี่ก็คือโลกว่าๆนะ
ไม่ไกลนะ
อ่าไม่ใช่โลกว่าๆเข้าจากทททไปก็ประมาณ ห้าร้อยเมตร เราเข้ามานี่สามร้อยเมตรได้ไหม
จากจากเราไปที่ปตทเจ็ดร้อยเมตร
อ่าจากนั้นไปอีกก็ประมาณห้าร้อยเมตรก็โลกว่ารวบรวมจากนี่ก็โลกว่า
อืม ก็ โลกว่าไม่ไกล
เพราะหมดจริงๆนะขนาดไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะพี่
มันอร่อยอยู่นะแม่เวียงไม่ใช่ไม่อร่อยนะมันอร่อยอยู่แต่ว่ามันขาดความเข้มข้นอีกนิดนึง
เออ ปลาร้ามันต้อง นงๆไง
คือผมอ่ะชอบกินส้มตำอยู่แล้ว
ตำ
ถ้ามันมีอย่างอื่นแก้มด้วยมันก็จะเพิ่มอรรถรสเนาะ
โอ้ยถ้ามีอย่างอื่นแก้มันก็อร่อยเลยแหละ
ใช่แล้ว
วันนั้นไม่เวียงตำอ่ะไอ้
ครับ
ก็เอาเนื้อเนื้อเสือมาลวกไง
อ๋อ
เนื้อเสือมาลวกโอ้ยเข้ากันแท้ เนื้อเสือลวกกินจิ้ม กินลงคลิปคนเดียวแหละก็อยู่คนเดียว
แต่จริงอยาก อยากกินไอ้นี่หอยปังอะนะหอยปังแท้ๆนะไม่ใช่หอยเชอรี่นะ
อ่าก็หอยปังก็ลองซื้อใน ไม่รู้มีตลาดวันนี้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูวันนี้ตลาดใกล้ๆบ้านแม่มังกร
ผมให้เขา ตรงไหนอ่ะ มีไหม
ใกล้ๆบ้านมังกร
อืม
เขาจะมีนะแต่ว่าวันนี้จะมีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ครับ
วันนี้เราไปเราก็แวะตลาดด้วย ไปตัดเอาไม้ไผ่ก่อน
ใช่ครับ
เพราะมันจะ ทางแวะไปนาก่อนแล้วก็กลับออกมาแล้วก็ไปแวะตลาดแล้วก็
อืม
กลับไปบ้าน ไปนาไปตัดเอาไม้ไผ่แม่เวียงก็จะตัดเอาไม้ไผ่มาทำที่ไว้สอย มะละกอ
ผมมันมันยาวนะ
อ่าเพราะว่ามันยาวมันสูง
เอาเอามาได้เหรอมันยาวอยู่นะ
มันสูงมันยาวก็เราก็มีวิธีเอามาไม่ต้องกลัวก็พาด
โอเค
กายหลังคารถก็ยื่นยื่นออกไปหน่อยก็ผูกผ้าแดงใส่
เดี๋ยววัดขนาดดีกว่าจะได้กะถูก
จะได้ไม่
อืมจะได้ไม่ต้องแบบเอ๊ะมันขาดหรือเหลือเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่า
บางทีอาจจะยาวมากมันล้นเกิน
ทีนี้แม่เวียงก็จะเอาไอ้ ขวดโค้ก ปาด
<laughs> ประดิษฐ์ประดิษฐ์
เออปาดขวดโค้กมา
อืม
สวมลงไปในไม้แล้วก็
ได้แล้ว
เอาเอาฝั่งฝั่งฝามันเนี่ยเนาะ
ครับ
ใช้ไม้ใช้ไม้ไผ่เสียบลงไปนะตัด เพราะมะกอมันลูกไม่ลูกไม่ใหญ่ไง
อืม
อ่าขวดโค้กพอดีได้ อย่างลูกเมื่อกี้นี่เนาะขวดโค้กใหญ่ขวดไอ้เป๊ปซี่ใหญ่ๆก็ได้ เป๊ปซี่ไอ้ หนึ่งจุดห้าลิตรเนี่ย
ใช่แล้วครับ
เขาเขาทำนากันวันนี้
ใช่
ทำนา แม่เวียงก็คิดอยู่
หมดนะเนี่ยไม่ใช่หมดหมดแล้วนะ
เออถ้าโคกใหญ่ก็ตำหมดแหละแต่โคกมันเล็ก
เนี่ยมันต้องกะให้พอดีกันครับเดี๋ยวรสชาติไม่ลงกัน
เนี่ยมันยังพูดถึงว่าถ้าตำขายจะไม่เอาแน่นๆอย่างนี้ก็ต้องใส่หลวมๆอืมนี่มันเยอะไปสำหรับเสียบใส่โครกแล้ว
พอดีเอาแค่พอดีครับ
ก็ต้องเอาโครกหลวมๆตำเส้นมะละกอมันจะได้ไม่บุบไง มันจะได้กรอบ
อืม
เนี่ยถ้าถ้ามันแน่นแล้วตำตำมันแน่นเส้นมันก็จะบุบ
ครับ บุก
เออเส้นมันจะช้ำว่างั้นเออมันจะไม่กรอบ ต้อง ต้องให้หลวม
ใช่แล้ว
ๆโคกไม่เวียงตำที่กรุงเทพนะโคกไม้ย่อย
อืม
ตำ ตำได้สมมติว่าถุงถุงละสี่สิบบาทเนี่ยนะ
ครับ
ตำได้เป็นสิบถุงอ่ะ โคกอ่ะ
อืม
ตำทีนึงทีนึงนะ ถ้าเขากินรสชาติเดียวกันแต่กรุงเทพมัน มันไม่เหมือนบ้านเราเดี๋ยวตำไทยเฉยๆแต่แต่แม่เวียงก็มีหลายโคกนะสมัยก่อนเนี่ย โคกตำปลาร้าโคกตำไทย
อืม
เอาไว้สี่ครกอ่ะใช่ไหมก่อนที่แม่เวียงขายอยู่กรุงเทพนะพี่ มีสี่ครกบางทีตำไม่ทันนะลูกค้าตำเอง
ลูกค้าไม่ทัน บอกไม่ทันใจ
ตอนเที่ยงอ่ะตอนเที่ยงเลยเขาก็รีบทำงานไงต่างคนต่างทำงานตอนเที่ยงคนจะเยอะมากเลยขนาดลูกน้องแม่เวียงหกคนนะ ก่อนมีลูกน้องหกคนนะ ลูกค้ายังไม่ช่วยตำก็มันขายหลายอย่างอ่ะ
ก็มันไม่ทันอ่ะ
เพราะว่าทั้งตามสั่งด้วยข้าวผัดอะไรไอ้ข้าวกงข้าวแกงด้วยเนี่ยมันหลายอย่างไง ก็ก็สั่งอย่างนู้นอย่างนี้ ลูกน้องทั้งหกคน เล่าไปก็เหมือนขายหน้าตัวเองแม่เวียงอะ
อืม
เงินไปไหนหมดเนี่ย
ใช่ไหม
เอฟซี เออ เอฟ ซี ต้องถามคำนี้ไง แหละไม่อยากเล่าเรื่องหลังเล่าแล้วยาวแม่เวียง คือจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ เอฟ ซี คือแม่เวียงตอนนั้น อ่าพ่อบ้านแม่เวียงมีเมียน้อยแม่เวียงก็เสียใจเข้าบ่อน พูดงี้เหอะเข้าบ่อนสูญเงินไปแค่นี้แหละ ให้เข้าใจแค่นี้ <laughs> สูญเงินไป ชีวิตก็เลยหน้ามือเป็นหลังมือ
แต่ตอนนี้ผมอิ่มแล้ว
กลายเป็นคน ล้มละลาย เสียปอประตูน้ำชัดเตาปูนแม่เวียงรู้จักหมด
ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ